เจอสมการเลขยกกำลังแก้แบบนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ alevel คณิต 1 ปี 67 ก็คือปีล่าสุดนั่นเอง และข้อนี้มีความใกล้เคียงกับข้อสอบแพท1รอบมีนา 52 ซึ่งไอเดียหลักการเหมือนกันเป๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง ทีนี้หลักการเวลาน้องเจอสมการเลขยกกำลัง ถ้าน้องเจอ a กำลัง m เท่ากับ a กำลัง n เขาเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นเลขยกกำลังที่ฐานมันเท่ากัน ถ้าน้องเจอในมุมมองที่ฐานมันเท่ากันน้องสามารถจับเลขชี้กำลังเท่ากันได้เลย แสดงว่าไอเดียแนวคิดที่เราได้ก็คือถ้าเราเจอเลขยกกำลังที่มีอยู่2ก้อนเนี่ยแล้วฐานมันเท่ากันพอฐานเท่าน้องสามารถเทียบเลขชี้กำลังได้เลย มาดูข้อนี้กัน โจทย์กำหนดว่าให้ x กับ y เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับระบบสมการเขาก็ให้น้องมา2สมการ ซึ่งพี่ว่าไอ้สมการที่2อ่ะสวยและเพราะว่ามันติด x ติด y แก้ปกติ แต่ว่าสมการแรกอ่ะต้องเอามาแปลงรูปมาจัดรูปเพราะว่ามันยังอยู่ในรูปเลขยกกำลังถูกต้องไหมไอ้นี่คือสมการแรก สมการแรกเขาบอกว่าเป็น2กำลัง x เท่ากับ8คูณกับ2กำลัง y ซึ่งพี่เห็นแล้วว่าหลักการของเลขยกกำลังอ่ะมันต้องทำให้ฐานเท่าแล้วค่อยเทียบใครนะเทียบเลขชี้ตอนนี้ฐานซ้ายขวามันยั่วมาแล้วว่าเป็น2อ่ะแสดงว่าคนคนนี้มันก็ต้องยั่วให้เป็นฐาน2ให้เหมือนเพื่อนมันถูกต้องไหมแสดงว่า8อ่ะพี่จะต้องแปลงให้เป็น2กำลัง3มันจะได้เหมือนเพื่อนรอบข้างมันซึ่งเพื่อนมันพี่ลอกมาก่อนนะเป็น2กำลัง x แล้วก็คูณกับ2กำลัง y ซึ่งจากก้อนนี้เราจะมีสมบัติเลขยกกำลังที่ว่า ถ้าน้องมี a กำลัง m คูณ a กำลัง n เขาเรียกว่าฐานเหมือนกันคูณกันน้องจะได้ฐานตัวเดิมแล้วน้องก็ค่อยเอาเลขชี้ที่เป็น m กับ n มาบวกกันนั่นก็แสดงว่าฐานเหมือนกันที่เป็นเลข2เลข2คูณกันน้องก็ต้องได้ฐานตัวเดิมก็คือเลข2แล้วก็ค่อยเอาเลขชี้ที่เป็น3กับ y มาบวกกันน้องก็จะได้3บวก y อีกฝั่งหนึ่งชื่อว่า2กำลัง x น้องสังเกตแล้วว่าฐานมันเท่าพอฐานมันเท่าแล้วเราสามารถเทียบเลขชี้กำลังได้เลยแสดงว่าเลขชี้กำลังฝั่งซ้ายจะเป็น x เลขชี้กำลังฝั่งขวาจะเป็น3บวก y อย่างนี้น้องทันพี่ใช่ไหมทีนี้ปกติพี่จะชอบให้ตัวแปรไปกองอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวเลขอยู่ฝั่งขวาพี่ก็เลยย้าย y ที่อยู่ฝั่งขวาย้ายไปลบน้องก็จะได้ x ลบ y เท่ากับ3คนคนนี้ยังไงน้องก็ต้องมองเขาเป็นสมการที่1แน่ๆเพราะมันมี2ตัวแปรยังแก้ไม่ได้แต่เรามีตัวช่วยที่เขาให้มาแล้วอีกก้อนหนึ่งทีนี้พี่ขอดูตัวช่วยตัวช่วยคือก้อนนี้ ทันพี่ไหมสมการที่เป็นตัวช่วยคือสมการที่ 2 เขาบอกว่า 2x ไปบวก y เท่ากับ 6 เป็นสมการที่ 2 ซึ่งวิธีแก้ง่ายๆ คือจับบวกกันเพราะว่า y มันจะได้มีการหักล้างกัน เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเอา 1 กับ2อ่ะบวกกัน น้องก็จะได้ว่า x กับ 2x อ่ะมันก็จะรวมร่างกันเป็น 3x แต่ y เป็นการหักล้างกันทันไหมแล้ว 3 กับ 6 ได้ 9 แล้วน้องอยากได้ x ก็ย้าย3อ่ะที่คูณอยู่ย้ายไปหาร แสดงว่า x จะเท่ากับ 9 ส่วน 3 มันก็เลยตอบ 3 นั่นเองทันนะ แสดงว่าตอนนี้สวยๆเลย x น้องเป็น 3 แล้วถ้าน้องดูจากคำถามอ่ะเดี๋ยวมันจะต้องมีการเอาค่า y มาคิด แสดงว่าน้องจะต้องเอา x ยัดไปสักสมการหนึ่งอ่ะจะสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 ก็ได้ ถ้าเป็นพี่ก็สมการที่ 1 เพราะว่าเลขมันดูง่ายกว่าแต่จริงๆอันไหนก็ได้ น้องก็แทน x เป็น 3 น้องจะสังเกตว่า 3 ลบ y เท่ากับ 3 น้องว่าเลข 3 ลบใครแล้วได้ 3 ตัวเดิม เอาใหม่นะ น้องว่า 3 ลบใครแล้วได้ 3 ก็ต้อง 0 ถูกไหมแสดงว่า y เป็น 0 ทีนี้พอน้องได้ y เป็น 0 แล้วเนี่ย น้องก็เอา x กับ y อ่ะไปแทนในคำถาม แล้วก็ไปจัดรูปไปหาคำตอบว่าไอ้ที่โจทย์เขาถามอ่ะมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะ เขาหาค่าของก้อนนี้ หน้าที่น้องก็คือยัด x ยัด y ที่เราหามาเข้าไป มันจะเป็น 2 คูณกับ 3 ยกกำลัง 3 เพราะ x เป็นเลข 3 บวกกับ 4 คูณกับ 3กำลังลบ y น้องสังเกตตรงนี้นะครับ y ของน้องเป็นใครนะ เป็น 0 ถึงแม้ว่าน้องมีลบข้างหน้า 0 มันก็มีค่าเท่ากับ 0 อยู่ดี แสดงว่ามันจะคูณกับ 3กำลัง 0ทันนะ น้องจะต้องคิดเลขยกกำลังก่อน ซึ่ง 3 ยกกำลัง 3อ่ะคือ 3 คูณกัน 3 รอบมันจะเป็น 27 แล้วข้างหน้ามันจะเป็นเลข 2 ซึ่ง 27 กับ 2 คูณกันอ่ะมันจะได้ 54 แล้วน้องจะต้องคิดเลขยกกำลังก่อน 3 ยกคือเลขอะไรก็แล้วแต่กำลังศูนย์นะมันจะได้ 1 ทันไหมเพราะฉะนั้น 3กำลังศูนย์นะมันจะได้ 1 มันก็เลยไปบวกกับ 4 แล้วก็คูณกับ 1 ซึ่ง 4 คูณ 1 น้องจะได้ 4 เพราะฉะนั้น 54 กับ 4 บวกกันนะน้องจะตอบ 58 นั่นเอง
สำหรับน้องม.5 ขึ้นม.6 ที่อยากจบคณิต alevel ภายใน 2 เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว Line ID มีตัว at sign ด้วยนะ mat_daf ที่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดได้แน่นอน